ความยาก สอง ประการของการฉีดฟิลเลอร์จมูก และได้ผลลัพธ์อีก สอง ประการ คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ หมอโกวิทนะครับ หมอจะบอกคนไข้หมอเสมออย่างนี้ครับว่า ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัด และสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้แค่เพียง ซีซีเดียว ตำแหน่งที่ฉีดแล้วได้ผลลัพธ์ดีที่สุด ว้าวที่สุด นั่นคือปากครับ แต่เช่นกันครับ ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัด และสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ สอง ซีซี ฉีดตำแหน่งไหน ดูดีที่สุด ว้าวที่สุด สวยที่สุด ตำแหน่งนั้นคือจมูกครับ มันเป็นยังไง เพราะคอนเซปต์ของการฉีดฟิลเลอร์ของหมอก็คือว่า ฉีดฟิลเลอร์ให้น้อย แต่ได้ผลลัพธ์มาก จำได้ใช่ไหมครับ เรื่องการฉีดปากที่หมอเคยบอกว่า ฉีดปากใช้ฟิลเลอร์แค่หนึ่งซีซี แต่ลดอายุได้ถึง สิบ ปี เพราะนั่นคือคอนเซปต์คือใช้ฟิลเลอร์น้อยแต่ได้ผลมาก การฉีดฟิลเลอร์ปากทำให้เราดูเด็กและดูมีเสน่ห์ แต่กลับกันนะครับ การฉีดฟิลเลอร์จมูกทำให้ดูสวยและดูเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยผลลัพธ์มันจึงครบเครื่อง ครบเครื่องคือ หนึ่ง คือได้ความสวย สอง คือได้ความดูเด็ก และ สาม คือดูมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาปรึกษาหมอหลายๆคนเนี่ยมักจะถามว่าหมอฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนดี หมอฉีดอะไรช่วยดูหน้าให้หน่อย ว่าฉีดหน้าแบบเนี้ยฉีดตรงไหนดีที่สุด หมอก็จะถามว่าที่พี่มาฉีดฟิลเลอร์กันเนี้ยพี่อยากดูเด็กหรือพี่อยากดูสวย ขอทั้งสองอย่างได้ไหม หมอก็จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าพี่อยากดูเด็กและดูมีเสน่ห์เนี่ยพี่ฉีดปากใช้แค่ซีซีเดียวพอเลย แต่ถ้าพี่อยากดูสวย และพี่อยากดูมีเสน่ห์และอยากดูเด็ก สามอย่างเนี้ยตำแหน่งที่หนีไปไม่ได้เลยนั่นคือต้องฉีดจมูก เพราะจมูกเนี่ยใช้แค่สองซีซีครับ แล้วเพียงพอเลยแล้วสวยเลยแล้วว้าวเลย แล้วรู้ไหมครับว่าการผ่าตัดอะไรที่เป็นการผ่าตัดที่ฮิตที่สุดในประเทศไทย นั่นคือการผ่าตัดเสริมจมูกใช่ไหมครับ ถามว่าทำไมล่ะการผ่าตัดเสริมจมูกมันถึงฮิตที่สุด เพราะคนรู้ว่าทำจมูกแล้วมันดูเปลี่ยนที่สุดสวยที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องฉีดฟิลเลอร์ก็เช่นกันครับ การฉีดฟิลเลอร์แล้วดูสวยที่สุดเปลี่ยนที่สุดมันคือฟิลเลอร์จมูก บางคนก็มีคำถามอีกว่าเฮ้ยจมูกมันฉีดฟิลเลอร์ได้ด้วยเหรอ อยู่ในวงการความงาม หมายถึงว่าเดินเข้าคลินิกความงามมาก็เยอะ ก็ไม่เห็นมีที่ไหนฉีด หรือก็เคยได้ยินบ้างนะ แต่มีที่ไหนกันล่ะที่เขาฉีดฟิลเลอร์จมูกได้ นั่นแหละครับ คือความยากสองประการของการฉีดฟิลเลอร์จมูก ความยากข้อแรกนะครับ ฉีดฟิลเลอร์จมูกอย่างไรให้สวยเหมือนผ่าเสริม ข้อที่สอง ฉีดฟิลเลอร์จมูกอย่างไรให้ไม่มีผลแทรกซ้อน นี่คือความยากสองประการ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เอาข้อแรกก่อน ฉีดฟิลเลอร์จมูกอย่างไรให้สวยเหมือนผ่าเสริม เพราะคนหลายๆคนเนี่ยอยากผ่าตัดเสริมจมูกถูกไหมครับ แต่ไม่กล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรที่มันไม่ต้องพักฟื้น อ่ะ ฟิลเลอร์คือคำตอบที่ไม่ต้องพักฟื้นและสามารถทำให้ดูสวย แล้วทำอย่างไรให้มันสวยเหมือนผ่าเสริม ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ว่าคนที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยหนึ่งคนคนนั้นต้องผ่าตัดเสริมจมูกอยู่แล้ว และฉีดฟิลเลอร์ด้วย เพราะฉะนั้นหมอจึงรู้ว่าฉีดฟิลเลอร์จมูกอย่างไรให้สวยเหมือนผ่าเสริม และทีมแพทย์ของ iNoble Clinic และ Kowit Clinic ทุกคนผ่านการ train การฉีดเทคนิคแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้เลยครับว่าฉีดฟิลเลอร์จมูกให้มันสวยเหมือนผ่าเสริมเนี่ย iNoble Clinic และ Kowit Clinic สามารถทำให้ท่านได้ ตอบโจทย์นี้ให้ท่านได้ ข้อสองคือหาคนฉีดยาก เพราะว่าฉีดให้ปลอดภัยให้ไม่มีปัญหานั้นยาก แล้วได้ผลลัพธ์สองประการล่ะ คืออะไร ปกติที่หมอเคยบอกจำได้ไหม ขนาดของฟิลเลอร์ที่เราใช้ฉีดบริเวณใบหน้านะครับ ก็จะมีอยู่ห้าขนาดด้วยกัน หนึ่งก็คือขนาดเล็กบางเบา ใหญ่ขึ้นมาอีกคือขนาดปานกลาง แล้วก็ใหญ่ธรรมดา ใหญ่ปานกลาง ใหญ่พิเศษ ส่วนฟิลเลอร์ที่ทางคลินิกเราเลือกมาใช้ก็มีอยู่สองตัวครับ คือขนาดปานกลางและใหญ่พิเศษ แบบโมเลกุลขนาดปานกลาง บริษัทก็การันตีว่าอยู่ได้หนึ่งปี โมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษ บริษัทเขาเคลมว่าอยู่ได้สองปีคำว่าเคลมว่าอยู่ได้หนึ่งปี หรืออยู่ได้สองปีหมายความว่าไง ถ้าบอกอยู่ได้หนึ่งปี ด้วยฉีดด้วยเทคนิคธรรมดานะครับ ฉีดวันนี้พอครบหนึ่งปีฟิลเลอร์หายหมด ถ้าเลือกตัวสองปีมาฉีดพอครบสองปีฟิลเลอร์หายหมด แต่เทคนิคที่เราใช้เป็นเทคนิคการฉีดหลบเอนไซม์ ฉีดเทคนิคหลบเอนไซม์หมายความว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปที่จมูกเนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่าปกติมาก ไม่ใช่แค่อยู่ได้นานกว่าปกติเฉยๆ คืออยู่ได้นานกว่าปกติมาก หมายความว่าถ้าเราเลือกตัวหนึ่งปีมาฉีด มันก็จะอยู่ได้หนึ่งปีเป็นอย่างน้อย หมายความว่าฉีดวันนี้ปุ๊บ ผ่านเวลามาครบหนึ่งปี ฟิลเลอร์พร่องไปแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ายังเหลือฟิลเลอร์ตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังดูสวยอยู่ ถ้าเราเลือกตัวสองปีมาฉีด ฉีดวันนี้ปุ๊บ ผ่านไปสองปี ฟิลเลอร์พร่องไปแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจมูกของท่านยังดูสวยอยู่นะนี่คือการฉีดฟิลเลอร์จมูกด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์ มันจะอยู่ได้นานกว่าปกติ เพราะฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์ข้อแรก คือได้จมูกและอยู่ได้นานกว่าปกติ ข้อที่สองนะครับ หากเราเลือกฉีดฟิลเลอร์ด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์นี่แหละ แต่เราเลือกโมเลกุลขนาดใหญ่พิเศษ การฉีดฟิลเลอร์จมูกครั้งนี้ของท่าน มันจะไม่ได้แค่จมูก แต่มันจะทำให้ปีกจมูกแคบลงด้วย ฉีดฟิลเลอร์จมูก แต่ปีกจมูกแคบลงด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินตัดปีกจมูก เราไม่ต้องมีแผลตัดปีกจมูก เราไม่ต้องมีรอยแผลให้มันดูไม่สวยงามบนใบหน้า ไม่ต้องมีรอยแผลเป็นจากการผ่าตัด และนี่แหละคือผลลัพธ์สองประการจากการฉีดฟิลเลอร์จมูก และหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดู และอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา โกวิทคลินิก และก็ iNoble Clinic นะครับ สวัสดีครับ